ยิ่งใช้นานยิ่งเฮ อีซูซุเปย์ 4 ต่อ เปลี่ยน ซ่อม ลด แจก คุ้มจัดเต็ม ต่อที่ 1 เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 7 ลิตร เกรดหมื่นโล ราคา 1,199 บาท รวมค่าแรงบวกแวต ต่อที่ 2 แพ็กซ่อม คืนความฟิตไม่ว่ารถปีไหนก็ฟิตเหมือนใหม่ ต่อที่ 3 ส่วนลดอะไหล่ ยิ่งใช้นานยิ่งลดสูงสุด 20% ต่อที่ 4 ยิ่งซ่อมยิ่งคุ้ม แจกคูปอง ส่วนลดค่าบริการครั้งถัดไป 500 บาท ฟรีเช็ครถ 8 ระบบสำคัญ ผ่อน 0% นานสูงสุด 9 เดือน รับสิทธิ์ง่ายๆ เพียงกดรับคูปองบนแอป my-ISUZU ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 สิงหาคม 2568 สอบถามเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการ ISUZU EASTERN ทุกสาขาได้เลยนะคะ